สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายเรื่องหนึ่งนะคะ ที่น่าจะใกล้ตัวพวกเรามากๆ เวลาต้องไปติดต่อราชการ ก็คือตัวพรบการอำนวยความสะดวกปี 58 นี่แหละค่ะ เราจะลองมาเจาะลึกดูนะคะ ว่าแก่นของกฎหมายนี้คืออะไร มีผลกับเรายังไงบ้างจากคำอธิบายที่ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ
ครับผมจริง ๆ กฎหมายนี้ที่มาที่ไปก็น่าสนใจนะครับ คือไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ออกมาเลย แต่เป็นเพราะว่า เมื่อก่อนนะครับ การขออนุญาตภาครัฐบ้านเรามันค่อนข้างจะ ติดขัดนะครับ ขั้นตอนเยอะซับซ้อน ใช้เวลานาน จนมันเคยส่งผลต่ออันดับความยากง่ายในการทำธุรกิจหรือ doing business ของประเทศเราด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นึกภาพออกเลย หลายคนน่าจะเคยเจอประสบการณ์แบบ เตรียมเอกสารไปคิดว่าครบแล้ว แต่พอไปถึงหน้างานจริงๆ อาจจะโดนขอเพิ่ม หรือโดนตีกลับด้วยเหตุผลเล็กๆ น้อยๆ เสียเวลาไปเลยทั้งวัน กฎหมายนี้ก็คือออกมาเพื่อแก้ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ให้มันชัดเจนขึ้น โปร่งใสขึ้น
ถูกต้องเลยครับ ก็คือตั้งใจให้เป็นกฎหมายกลางเลย ใช้กับทุกหน่วยงานของรัฐ แล้วก็ให้มีผลเหนือกว่ากฎหมายอื่น ๆ ด้วยนะครับ ถ้ามันขัดกันในเรื่องพวกขั้นตอนระยะเวลาหรือว่าเอกสารนี่แหละครับ
โอเคค่ะ พอเข้าใจที่มาแล้วว่าเน้นแก้ปัญหาความช้าความไม่ชัดเจน ทีนี้ขอบเขตของมันล่ะคะคำว่าอนุญาตที่พูดถึงในกฎหมายนี้ มันหมายถึงแค่การขอใบอนุญาตแบบที่เราคุ้นๆกัน หรือว่ามันกว้างกว่านั้นคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะว่าคำว่าอนุญาตเนี่ยตามนิยามในกฎหมายนี้นะครับ มาตรา 4ความหมายมันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ ไม่ใช่แค่ใบอนุญาต แต่รวมไปถึงการอนุมัติ การจดทะเบียน การขึ้นทะเบียน แล้วก็ที่สำคัญคือการรับแจ้งด้วยครับ
การรับแจ้ง อันนี้ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ มันต่างจากขออนุญาตยังไงนะ
คือมันเป็นกรณีที่กฎหมายบอกแค่ว่าให้เราต้องไปแจ้งให้รัฐทราบเฉยๆครับ ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นน่ะเราจะทำได้เลยไม่ต้องรอให้เขาอนุญาตก่อน อย่างเช่น การแจ้งเกิดแจ้งตาย หรือนายจ้างแจ้งการจ้างแรงงานเด็กอะไรแบบนี้ครับ คือรัฐไม่ได้อนุญาตให้เกิด หรืออนุญาตให้จ้าง แต่กฎหมายบังคับว่าต้องแจ้ง พอมันเป็นการรับแจ้งแบบนี้ ก็ถือว่าอยู่ภายใต้พรบนี้เหมือนกันครับ หน่วยงานก็ต้องทำคู่มือสำหรับประชาชนด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็แปลว่า คู่มือสำหรับประชาชนนี่เป็นเหมือนหัวใจหลักของเรื่องนี้เลยสิคะ บทบาทหลักๆของมันคืออะไรคะตามกฎหมายนี้
ใช่เลยครับ ตามมาตรา 7 นี่คือทุกหน่วยงานที่เข้าข่ายนะครับ ต้องทำคู่มือนี้ขึ้นมา ซึ่งในคู่มือเนี่ยต้องบอกให้หมดเลยครับ ทั้งขั้นตอน หลักเกณฑ์เงื่อนไข เอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือ ต้องระบุระยะเวลาแล้วเสร็จที่แน่นอนครับ ชัดเจนไปเลย
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะไอ้เรื่องระยะเวลากับเรื่องเอกสารนี่แหละ อะไรคือจุดที่น่าจะเปลี่ยนประสบการณ์ของคนที่ไปติดต่อราชการมากที่สุดคะ
ก็คืออำนาจของคู่มือนี่แหละครับ ตามมาตรา 8 วรรค 3 เนี่ยเขาบอกเลยว่า เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเรียกเอกสารหรือหลักฐานอื่นเพิ่มเติมจากที่เขียนไว้ในคู่มือได้เลย
อ้าวจริงเหรอคะ
ครับผม แล้วก็เรื่องเวลาก็ต้องระบุให้ชัดเจนแบบเบ็ดเสร็จ จะมาบอกว่า15 วันทำการไม่รวมเวลาเสนอผู้บริหารหรือไม่รวมเวลาพิจารณาของกรรมการแบบเดิมๆนี้ไม่ได้หรอกครับ ต้องรวมมาให้หมดในเวลาที่ประกาศ
โห อันนี้ดีเลยค่ะ สมมุติว่าเราจะไปขออะไรสักอย่าง ตามคู่มือบอกใช้เอกสาร 5 อย่าง พอเราไปยื่นจริง เจ้าหน้าที่บอกขอเอกสารชิ้นที่ 6 เพิ่มหน่อย แบบนี้คือตามกฎหมายใหม่ทำไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับทำไม่ได้เลย ต้องยึดตามคู่มือเป๊ะๆ
แล้วตอนที่เราไปยื่นเรื่องจริงๆล่ะคะ กระบวนการตรงหน้าเคาน์เตอร์มันเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนครับ มีหลักการสำคัญในมาตรา 8 เหมือนกันครับ คือพอเจ้าหน้าที่รับคำขอรอไปแล้วเนี่ย ต้องตรวจความถูกต้อง ครบถ้วนของคำขอแล้วก็เอกสารประกอบทันทีเลยนะครับ ถ้าเจอว่า มันไม่ถูกไม่ครบ หรือเอกสารขาดอะไรไป ต้องแจ้งเราทันที และที่สำคัญมากๆคือ ห้ามปฏิเสธไม่รับคำขอ หรือไล่รอกลับบ้านไปก่อน เพียงเพราะว่าเอกสารไม่ครบ
อ้าว แล้วถ้ามันไม่ครบจริงๆล่ะคะ จะทำยังไงต่อ หนูว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่ๆ ที่แบบวนไปวนมา เพราะเรื่องเอกสารเนี่ย
กฎหมายแก้ปัญหานี้ไว้แล้วครับ ในมาตรา 8 วรรค 2 เหมือนกัน เขาไว้ทำสิ่งที่เรียกว่า บันทึกความบกพร่องและรายการเอกสารครับ หรือถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือบันทึกสองฝ่ายทำร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับเราเลย ระบุไปเลยว่าขาดอะไรต้องแก้ตรงไหน แล้วก็ตกลงกันว่าจะเอามายื่นเพิ่มหรือแก้ไขให้เสร็จภายในเมื่อไหร่ ถ้าสมมติว่าเราไม่มาตามนัดในบันทึกนั้นจริงๆนะครับ เจ้าหน้าที่ถึงจะคืนคำขอให้เราได้ พร้อมกับแจ้งเหตุผลเป็นหนังสือ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ สรุปแล้วก็คือกฎหมายนี้เหมือนตั้งใจจะสร้างความชัดเจนโปร่งใส ลดขั้นตอน ลดการใช้ดุลพินิจแบบที่อาจจะไม่จำเป็นลงไปเยอะเลยทำให้ฝั่งประชาชนก็รู้ตัวล่วงหน้าว่าต้องเตรียมอะไรใช้เวลาเท่าไหร่แน่ๆ ส่วนฝั่งเจ้าหน้าที่เองก็มีกรอบการทำงานที่ชัดเจนขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือการให้ความสำคัญกับคู่มือสำหรับประชาชนอย่างจริงจังมากๆ ทั้งเรื่องเอกสาร ทั้งเรื่องเวลา แล้วก็เปลี่ยนวิธีจัดการกับคำขอที่ไม่สมบูรณ์ด้วย จากเดิมที่อาจจะปฏิเสธไปเลย ก็เปลี่ยนมาเป็นการใช้บันทึกสองฝ่าย ให้โอกาสแก้ไขกันก่อน
อืม ก็น่าคิดต่อนะคะ ในแง่หนึ่ง กฎหมายนี้มันดีมากๆเลยตรงที่สร้างความชัดเจน ประสิทธิภาพตามคู่มือเป๊ะๆแต่ในอีกมุมหนึ่งการที่เจ้าหน้าที่ถูกจำกัดเลยว่าห้ามเรียกเอกสารเพิ่มเติมนอกเหนือจากคู่มือเด็ดขาดเนี่ย มันอาจจะสร้างความท้าทายหรือเปล่าคะในการพิจารณาเรื่องที่มันซับซ้อนมากๆจริง ๆ หรือเรื่องที่มีลักษณะเฉพาะที่อาจจะไม่ได้ถูกคาดการณ์ไว้ในคู่มือตั้งแต่แรก อันนี้ก็คงเป็นประเด็นที่ต้องดูกันต่อไปในทางปฏิบัติจริงๆเนาะว่าจะเป็นยังไง